สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอัมพานะคะวิชาภาษาไทยเป็นคาบสุดท้ายเลยวันนี้นะคะอ่าเราเรียนตั้งแต่อ่าสิบสี่นาฬิกานะคะถึง สิบห้านาฬิกามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ก็จะมีอ่ากิจกรรมนะคะให้นักเรียนได้ทำกันอ่าก่อนอื่นเลยนักเรียนเตรียมนะคะสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ นะคะ ดินสอนะคะยางลบไม้บรรทัดสีด้วยนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนระบายสีด้วยอ่ะเดี๋ยวดูเราไปดูกันเลยว่าคุณครูให้ทำอะไรวันนี้ อ่าวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียน ทำแผนผังความคิดในเรื่องคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาต อ่ะเป็นยังไงคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาต อ่านะคะคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่เราเรียกว่าตัวการันนะคะเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ที่พยัญชนะตัวไหนพยัญชนะพยัญชนะตัวนั้นก็จะไม่ออกเสียงนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ อ่ะคุณครูอ่ะนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนคุณครูนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอ่ะคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะอ่ะได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนก็ทำประมาณนี้นะคะอ่ะอาจจะทำรูปแบบอื่นก็ได้นะคะและเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เรียบร้อยเนาะอาจจะทำในรูปแบบของตัวการ์ตูน ทำในรูปแบบของดอกไม้ รถ หรือว่าสิ่งที่นักเรียนถนัดวาดเป็นนะคะ อิสระทางความคิดจะทำแบบไหนก็ได้ นะคะโดยให้ เขียนคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะจะกี่คำก็ได้เพื่อความเหมาะสมในหนึ่งกระดาษ เอ สี่ ในหนึ่งหน้าสมุดของนักเรียนใครไม่มีกระดาษ เอ สี่ ใช้สมุดนะคะสมุดใช้ต่อจาก เทอมที่แล้วนะคะของเทอมหนึ่งได้เลยสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ อ่ะมาต่อนะคะเดี๋ยวคุณครู ทำตัวอย่างให้นักเรียนนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนคุณครูนะคะอย่างเช่นคำว่า โทรทัศน์อ่านะคะอย่างเช่นโทรทัศน์อ่านว่าโทรทัศน์โทรทัศน์ก็มีนอหนูเป็นตัวการันนะคะ อ่าต่อไปหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์มีพอพานเป็นตัวการันหนังสือพิมพ์อ่านว่าหนังสือพิมพ์นะคะอ่ะคริสต์ศักราชคริสต์ก็มีสอเสือเป็นตัวการันคริสต์ศักราชนะคะ อ่ะต่อไปคำว่าคอมพิวเตอร์อ่านว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มีรอเรือเป็นตัวการัน ส่วนคำว่าเทาเฮาอ่ะครูก็ยกตัวอย่างคำว่าเทาเฮาเท้านหนูการันเฮาสอเสือเป็นตัวการันนะคะ ต่อไปคำว่าวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์อ่านว่าวิทยาศาสตร์ก็มีรอเรือเป็นตัวการัน นะคะต่อไปสุราษฎร์ธานีนะคะก็มีอ่าดอชดากับรอเรือเป็นตัวการันนะคะสุราษฎร์ธานี ต่อไปคำว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์เนี่ยมีทอทงสระอิเป็นตัวการัน อ่ะตัวการันนะคะเราถ้ามีเครื่องหมายทัณฑฆาต บนพยัญชนะตัวไหนนะคะพยัญชนะตัวนั้นเขาเรียกว่าตัวการันนะคะนี่เครื่องหมายทัณฑฆาตก็เป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะนักเรียนก็เราก็เรียนกันแล้วนะในสองคาบที่แล้วนะคะวันนี้ให้นักเรียนทำแผนผังความคิดง่ายๆคิดคำที่ตัวเองอ่ะเขียนได้หรือใครนึกไม่ออกเปิดหนังสือภาษาพาทีหนังสือแบบฝึกหัดที่เราทำที่ผ่านมานะคะนำมาเขียนตกแต่งระบายสีให้สวยงามและส่งมาในอัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะเอาซ้ำกับคุณครูได้บ้างแต่อย่า อย่าซ้ำทั้งหมดนะคะมีคำเยอะแยะมากมายลองดูเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะแต่ในหนังสือเนี่ยค่ะมีหมดแล้วมีเป็นคำอ่านให้ลูกได้ด้วยนะคะมีคำอ่านด้วยใน อ่านเพิ่มเติมความหมายในหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดก็มีนะคะนักเรียนดูในหนังสือภาษาพาทีเนาะก็มีนะคะแล้วในบทที่เก้าจะมี คำที่มีตัวการันคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตเนี่ยกำกับอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเวลาอีกนะคะครูก็ มาอัดคลิปให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ เวลาที่เหลือ อีก กี่นาทีนะคะ อีกหลายนาทีเลยก็ให้นักเรียนเนี่ย ได้ไปทำงานที่คุณครูสั่งนะคะทบทวนฝึกอ่านฝึกเขียน วิชาภาษาไทยเนี่ยเน้นทักษะการอ่านทักษะการเขียนนะคะสู้ๆนะคะก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเสร็จแล้วก็ส่งมาในอัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะน่าจะเสร็จ เนาะเพราะ ถ้าใครไม่เสร็จจริงๆก็อนุญาตให้ส่งพรุ่งนี้ได้นะคะใครเสร็จแล้วก็ทยอยส่งมาได้เลยครูรอตรวจอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็ จะให้นักเรียนไปทำกิจกรรมนะคะที่คุณครูเสนอแนะเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันในวันพฤหัสนะคะ